อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสังคมศึกษากับคุณครูฮาซูฮาอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนักเรียนได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัว อ่า ซึ่งสิ่งต่างๆรอบตัวนักเรียนนั้นสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนก็สามารถและสามารถแยกได้แล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างเช่น ต้นไม้ อ่า พืชต่างๆใช่ไหมคะ แม่น้ำ ภูเขา อากาศ อ่า เป็นต้น สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นล่ะคะ อย่างเช่น โทรศัพท์ โทรทัศน์ วิทยุ โรงเรียน โรงพยาบาล สถานีตำรวจ สะพานลอย เป็นต้น อ่า อันนี้ก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวนักเรียนนะคะ คุณครูก็ได้ทบทวนไปแล้วนะคะ ของสัปดาห์ที่แล้ว ในส่วนของสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง สิ่งต่างๆที่เกิดตามธรรมชาติที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์นั่นเองนะคะ นักเรียนทุกคนพร้อมหรือยังคะ อ่า ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ วัตถุประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกสิ่งแวดล้อมที่เกิดตามธรรมชาติที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ สิ่งต่างๆที่เกิดตามธรรมชาติที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์นะคะ อ่า คุณครูยกตัวอย่างที่อยู่อาศัย อ่า ที่อยู่อาศัยนะคะนักเรียน อ่า ก็จะเป็นสิ่งที่เรานั้น อ่า ต้องใช้ใช่ไหมคะ ก็คือเราต้องมีทุกคนต้องมีที่อยู่อาศัยนะคะ อ่า เรามาดูนะคะ ว่าที่อยู่อาศัยนี้ที่คุณครูยกตัวอย่างนี้นะคะ สร้างโดยใช้สิ่งที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นมาเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้าง อ่าถ้าในท้องถิ่นนั้นมีต้นไผ่ นักเรียนรู้จักต้นไผ่ไหมคะ อ่านักเรียนดูในรูปนะคะ อ่าถ้าในท้องถิ่นนั้นมีต้นไผ่มาก ก็สามารถที่จะนำต้นไผ่นั้นมาสร้างเป็นบ้านได้ อ่าอันนี้ก็คือ อ่าสิ่งแวดล้อมมีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ อ่าก็คือเอาต้นไผ่ที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยนั่นเองนะคะ อ่านักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะอ่าต่อไปนะคะ อ่านอกจากนี้นะคะลักษณะภูมิประเทศภูมิอากาศดินน้ำพืชพันธุ์แร่นะคะก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมทางกายภาพที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เหมือนกันและส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในแต่ละท้องถิ่นนะคะอ่าแต่ละท้องถิ่นก็จะมีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน อ่านะคะเรามาดูนะคะข้อสังเกตง่ายๆเลยค่ะนักเรียนคนที่อาศัยในพื้นที่เดียวกัน จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่คล้ายคลึงกัน แต่คนที่อยู่ต่างพื้นที่กันชีวิตความเป็นอยู่ก็จะต่างกันนะคะ อ่าเรามาดูกันนะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดตามธรรมชาติที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์สาเหตุนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่นะคะมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมทางกายภาพที่แตกต่างกันนะคะก็จะส่งผลต่อความเป็นอยู่ในหลายๆด้านนะคะอ่านักเรียนดูนะคะด้านที่หนึ่ง ด้านที่หนึ่งก็คือด้านที่อยู่อาศัย ด้านที่สองนะคะก็คือการแต่งกาย ด้านที่สามก็คืออาหารอ่าเรามาดูนะคะว่าทั้งสามด้านนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะโดยมาจากลักษณะภูมิประเทศลักษณะภูมิอากาศลักษณะอ่าความเป็นอยู่อ่านะคะเรามาดูกันนะคะอ่านักเรียนดูสิคะที่อยู่อาศัย อ่าถ้าในท้องถิ่นนั้นนะคะมีต้นไม้หลายชนิด ก็สามารถเอาต้นไม้นี่แหละค่ะมาตัดแล้วก็มาสร้างเป็นบ้านเรือนได้ อ่าใช่ไหมคะ แต่ถ้าในท้องถิ่นนั้นมีต้นไผ่เยอะก็สามารถเอาต้นไผ่นั้นมาสร้างเป็นบ้านได้เหมือนกัน อ่าแต่ถ้าอ่าท้องถิ่นนั้นอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำอ่านี่ก็คือแหล่งน้ำใช่ไหมคะ อ่าบ้านก็จะสร้างนะคะอยู่แบบลอยแบบแพ นะคะอ่าแบบเหมือนกับว่าเป็นแพลอยน้ำได้ อ่านี่แหละค่ะเป็นที่อยู่อาศัยที่มีความแตกต่างกันนะคะตามลักษณะ อ่าภูมิอากาศนะคะไม่ว่าลักษณะพื้นที่ในการดำรงชีวิตก็จะแตกต่างกันนะคะนักเรียน อ่า ต่อไปเรามาดูต่อนะคะอ่าแต่ถ้า บ้านที่มีอากาศหนาวล่ะคะพื้นที่ที่มีอากาศหนาวก็จะมีบ้าน อ่านะคะที่ไม่ค่อยมีหน้าต่างนะคะอ่าเป็นบ้านที่แบบว่ายกสูงแล้วก็ก็จะปิดนะคะอ่าจะไม่ค่อยมีหน้าต่างเท่าไหร่นะคะเพราะว่าจะมีอากาศหนาวนะคะอ่าต่อไปเรามาดูนะคะแต่ถ้าเป็นบ้านที่อยู่ริมทะเลอ่าอันนี้คือริมริมทะเลใช่ไหมคะบ้านที่อยู่ริมทะเลก็จะยกพื้นสูงนะคะเพราะว่าเป็นบ้านที่อยู่ในน้ำก็ต้องยกพื้นสูงนะคะอ่านี่ก็คือความแตกต่างกัน อ่า ต่อไปเรามาดูการแต่งกาย การแต่งกายนะคะก็มีความแตกต่างกันเหมือนกันนะคะการแต่งกายของเราจะเป็นไปตามลักษณะ อากาศอย่างเช่น พื้นที่ที่มีอากาศหนาว ผู้คนก็จะสวมเสื้อผ้าที่หนาใช่ไหมคะ อ่าเพื่อให้ร่างกายเกิดความอบอุ่นนั่นเอง แต่ถ้าพื้นที่ที่มีอากาศร้อนผู้คนก็จะใส่เสื้อผ้าที่สบายๆบางๆเพื่อลดความร้อน อ่านี่ก็คือตามลักษณะอากาศนักเรียนดูสิคะอ่า อากาศหนาวโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย อ่านะคะ อ่าก่อนที่จะไปโรงเรียนเช้าๆเขาก็ต้องก่อไฟเพื่อจะให้ร่างกายนั้นอบอุ่นเวลาไปโรงเรียนก็ต้องใส่เสื้อหนาวนะคะหนาวจริงนะคะเวลาอ่าอยู่ที่นู่นนะคะอากาศจะหนาวนะคะ อ่านักเรียนดูสิคะนี่คือการแต่งกายในลักษณะอ่าอากาศหนาวคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวนะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูสิคะ อ่ะการแต่งกายในพื้นที่ที่มีอากาศร้อน อ่าคุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะในพื้นที่ที่มีอากาศร้อนก็จะแต่งกายอ่าสวมใส่เสื้อผ้าที่บางๆแล้วก็สบายๆเพื่อที่จะระบายความร้อนได้ อ่านี่ก็คือการแต่งกายนะคะ ต่อไปเรามาดูอาหารต่อนะคะนักเรียน อาหารนะคะคนเราต้องกินอาหารเพื่อการดำรงชีวิต ส่วนใหญ่มักหาอาหารที่มีอยู่ในท้องถิ่นของตัวเองอย่างเช่น อ่าพืชในท้องถิ่น สัตว์ในถิ่นในท้องถิ่นมาประกอบอาชีพอ่าตัวอย่างนะคะดูสิคะอ่าอย่างเช่นนะคะคนที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ป่าก็จะหาพืชผักผลไม้จากป่ามาประกอบเป็นอาหารอ่าดูสิคะอาหารก็จะมีผักต่างๆนะคะอ่ามาประกอบเป็นอาหารแต่ถ้าอ่าคนที่อาศัยอยู่ริมชายฝั่งทะเลก็จะจับสัตว์น้ำจากทะเลมาประกอบอาหารอ่าอันนี้ก็คือความแตกต่างกันนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนคุณครูฮาซูฮานะคะก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนอ่ะสิ่งที่เราเรียนไปวันนี้คืออะไรคะทบทวนสิคะอ่าที่เราเรียนไปวันนี้ก็คือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ใช่ไหมคะอ่ามีทั้งหมดสามข้อก็คือที่อยู่อาศัยอ่าการแต่งกายและก็อาหารนั่นเองใช่ไหมคะที่มีความแตกต่างกันแต่ละพื้นที่ก็จะมีความแตกต่างกันใช่ไหมคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนคุณครูฮาซูฮาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์